สวัสดีครับวันนี้ทีมงานนะครับขอนำทุกท่านนะครับเดินทาง นะครับเข้ามายังเสียมเรียบนะครับแล้วก็เข้ามารับประทานอาหารในช่วงกลางวันนะครับ ร้านที่ชื่อ tonle sap นะครับยังมีอีกร้านหนึ่งชื่อตนเลแม่โขงนะครับซึ่งเรา จะทานกันในช่วงเย็นในวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 5 มิถุนายน 2554 อากาศในเสียมเรียบนั้นประมาณ 30 องศา นะครับแล้วก็เมื่อเที่ยวนครวัดนครธม นะบายนแล้วก็เข้ามาที่ร้านอาหาร tonle sap แห่งนี้นะครับ ร้านอาหาร tonle sap นี้นะครับ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะฮะแล้วก็เป็นเซตเมนูนะครับเป็นร้านอาหารเด็ดร้านหนึ่งใน หลายๆร้านที่เราใช้อยู่นะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะนำชมด้านในนะครับสะอาดปลอดภัยแล้วก็ เป็นของคนไทยนะครับคนไทยก็รู้จักรสชาติของคนไทยดีเพราะฉะนั้น tonle sap นี้จึงเป็นที่นิยมของบริษัททัวร์ทั่วไปที่จะนำทัวร์มาลงที่นี่นะครับ ที่นี่นะครับพนักงาน ต้อนรับ นะครับน่ารักนะครับแล้วก็ภายในนั้น OR นะครับกว้างขวางทีเดียว นะครับมีถึง2ชั้นด้วยกันนะครับแล้วก็อาหารนั้นบุฟเฟ่นั้นตั้งเป็นลาย นะครับตลอดแนวทีเดียวนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปชมลายบุฟเฟ่ข้างด้านบนนะครับ
เพื่อห้าม
นี่ครับนี่เป็นลายบุฟเฟ่นะครับที่เรา ทางร้านอาหาร tonle sap นะฮะได้จัดไว้ให้กับคณะทัวร์นะครับดูนะครับเป็นลายแนวยาวทีเดียวอาหารหลากหลายนะครับ อยากให้คนไทยในวันนี้มองกัมพูชาในด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั้นได้พัฒนาไปไกลแล้วนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอาหารนั้นดูสิครับแต่ละโรงแรมที่เรานำเสนอแต่ละร้านอาหารนะครับทุกร้านนั้นอยู่ระดับ 4-5 ดาวทั้งหมดเลยนะครับ อาหารผลไม้นะครับครบครันทีเดียวของหวานนะครับก็ในส่วนของตัวนะครับของคาวนะฮะไม่ว่าจะเป็นไข่ตุ๋นเป็น ปลานะฮะจากแม่น้ำโขง นะครับหรือเป็นปลาเนื้ออ่อนนะเป็นอาหารไทยจีนญี่ปุ่นนะครับเพียบพร้อมจริงๆนะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดที่เดินทางเข้ามาในร้านอาหาร tonle sap แล้วนะครับ ร้านนี้เป็นร้านที่ เยี่ยมจริงๆนะครับแล้วก็มีโต๊ะนะฮะ เต็มไปหมดเลยนะครับก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวได้เป็นพันคนทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นอาหาร ญี่ปุ่นนะครับอาหารไทยนะครับ ปนกันเต็มไปหมด 3-4 ลายนะครับเพราะฉะนั้นทัวร์ใดนะครับที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในกัมพูชาโดยเฉพาะเมืองเสียมเรียบเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาที่ tonle sap นะครับวันนี้ทีมงานทั้งหมดกราบลาไปด้วยเวลาเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณที่เฝ้าติดตามชมนะครับชมวิดีโอในคลิปต่อไปนะฮะจะเป็นโรงแรมนะฮะระดับ4ดาว5ดาวนะครับใหญ่ๆของเมืองเสียมเรียบเลยนะครับ ลาแล้วนะครับสวัสดีครับผม